เจ้าสาวอยากจะเรียกใครออกมาไหมครับ
ด้านหน้าค่ะเจ้าสาวจัดการเลยนะคะ
น้องแนนนะคะ เชิญน้องแนนนะคะ น้องตาลนะคะ
แอปค่ะแอปแอปไม่ลืมค่ะแอป
แอมค่ะ น้องหนูค่ะ น้องหนู น้องหนู เอาหน่อยค่ะ เชิญหน่อยแล้ว หมดยัง
โจไม่มีแฟนวันนี้เราจะได้เจอแฟนแล้วนะคะน้องโจไล่ได้รับดอกไม้ปุ๊บ
เมียวค่ะมาเมียวนะคะมาเมียวเชิญหน่อยค่ะ เออเออเชิญหน่อยนะคะเมียวมาค่ะ
ใส่หน้าเลยนะ
เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วกระโดดเลยนะครับไม่ต้องตกกันนะครับมีช่อเดียว เอาอย่างนะครับพร้อมนะพร้อมกันครับ หนึ่งสองยังโดนยังไงนะโยนไปนะเออ โอเคนะครับนับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ตื่นเต้นกันนะคะ
เจ้าสาวตื่นเต้นเจ้าสาวตื่นเต้นเอาจริงยัง ข้างหลังเริ่มถกกางเกงแล้ว นะครับวันนี้พร้อมกันหนึ่งสองสาม ไม่อยากได้ดอกไม้เอาใหม่นับ นับนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
น้องโน้ตของเรานี่เองนะคะ
และ และก็เป็นไปตามความคาดหมาย
เมื่อกี้ที่ฉันเห็นชี